โอ้โหพี่น้องดู ลูก หมากเขียบสิฮะนะหรือว่าน้อยหน่า ต้นนี้ฮะ กิ่งนี้ฮะ ไหวไหมเนี่ย ดูสิ กิ่งเล็กๆฮะ3ลูกเลย ในสวนหลังแฟลตเนี่ย มีแบบนี้ด้วยไม่ธรรมดาจริงฮะ นะเดี๋ยวน้าเล็กพาเที่ยวชมสวนของชาวบ้านสักหน่อย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพา เลาะชมสวนชาวบ้านกันสักหน่อยนะสวนน้องอำนาจนะก็ อยู่หลังแฟลต6ฮะ ก็ปลูกพริกมั่งปลูกมะเขือบ้างนะ ปลูกดอกไม้มั่งปลูกตะไคร้มั่งโอ้ได้กินกันเยอะแยะเลยนะมีแต่ของกินได้ นะ หรือไม่ก็มี มะเขือพวงก็มีนะมะเขือธรรมดาก็มี เนี่ย ต้น มะกรูดนะก็มีมะนาวก็มีกล้วยก็มี เนี่ย ปลูก ฟักทองก็มีนะ เนี่ยไผ่เลิศหรือว่าใบชะพลูก็มีฮะนะ เนี่ยปลูกของกินได้นะแต่ว่าที่ดู เด่นๆขึ้นมาก็คือเนี่ย หมากเขียบฮะหรือว่าน้อยหน่า ปลูกแบบนี้ก็ได้กินฮะนี่ดูฮะ เนี่ยลูกกำลังงามๆเลยเนี่ย ลูกเล็ก ก็ดกไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เนี่ยกิ่งนี้มี2ลูก3ลูก กิ่งนี้มี1 โอ้โหกิ่งนี้มี3กิ่งเดียวมี3ลูกโอ้โห เยอะฮะเยอะจริงๆเนี่ย เราไม่ต้องอะไรมากมายฮะ ปลูกสักอย่างละต้น2ต้นก็เก็บกินก็โอเคแล้วฮะนะอย่าไปอะไรมากมาย ไม่ต้องทำเพื่อขายฮะ ทำเพื่อกินนี่ก็พอแล้วนะนี่ดูฮะ ดู กิ่งนะ เยอะเลยนะ5-6ลูกโอ้โหเพียบเลยฮะ เนี่ย เราปลูกแต่พอกินนะสักต้นสองต้นสามต้นพอไม่ต้องถึงกับว่าเป็นไร่หรอกนะ ปลูกที่เราอยากจะกินปลูกที่เราชอบกินนะ กินแล้วอร่อยกินแล้วมีความสุขปลูกไปเถอะนะ อย่าไปลงทุนเป็นแบบว่าโอ้โหเป็น ไร่เลย ถ้าเราปลูกแบบนั้นก็คือต้องทำแบบธุรกิจก็คือเรื่องของการขาย นะ ถ้าเราจะทำแบบนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของการลงทุนที่ เยอะไม่ว่าจะเป็นการ ตลาดก็ต้องมีนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะปลูกแล้วขายได้ซะเมื่อไหร่นะ ผลผลิตออกมาเยอะ แต่ว่าขายไม่ได้มันก็เจ๊งนะ หรือพอ มีน้อยความต้องการของตลาดเยอะเอ้าเราก็ต้องไปเร่งใหม่ครับปลูกใหม่นะปลูกให้มันเยอะเข้าไว้พอปลูกเยอะอ้าว ราคาตกมันก็แย่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเรายึดหลักของความพอเพียงนะปลูกสักอย่างละต้นสองต้นนะในสวนเรา พอไว้เก็บกินนี่ก็โอเคนะ เนี่ยเหมือนน้องเขาปลูกไว้แค่อันนี้ ต้นเดียวนะแต่ว่าเนี่ยโอ้ นับลูกเนี่ยเกือบ20เลย เนี่ยเยอะจริงๆ ปลูกแบบวิถีธรรมชาติปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้วัวอะไรธรรมดานี่แหละนะ ปุ๋ยขี้วัวใบไม้อะไรผสมไป ก็ เนี่ยในสวนหลังแฟลต6และอยู่ใกล้น้ำก็ตักน้ำรดด้วย ไม่ธรรมดา อ่ะสำหรับคลิปนี้ เลาะพาชมสวนชาวบ้านนะเลยก็พามาชมสวนน้องอำนาจที่อยู่หลังแฟลต6เนี่ย มี ลูก หมากเขียบหรือว่าน้อยหน่า ให้ชมกันต้นเดียวลูกดกมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ